ดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องจีด้าเลิฟนะคะ วันนี้จะมาเล่นแมปหนีคุณยายที่ชั่วร้ายนะคะ
Be quiet.
เราก็จะปีนบันไดไปกันนะคะ เสียงคุณยายดังมากเลยอ่ะ ปิ้ว ว้าย ว้าย ไปทางไหนอ่ะ ไปทางนี้แน่เลย เสร็จแล้วเราต้องไปกดปุ่ม เพื่อไปทางนู้นนะคะ ไปกันเลย ปีนบันได อันนี้อยู่ในท่อระบายอากาศ ว้าย เสียงคุณยายดังมากเลย ไปแล้ว ไปแล้ว คุณยายเดินเร็วมากเลย เสียงหมา กดปุ่มแล้ว ไปแล้ว ฮ่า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  ขอตัดไปอีกตอนหนึ่งเลยนะคะ เพราะมันช้าหน่อย เราก็จะมาตัดมาที่ตรงนี้นะคะ วู้ เออ ตาย เฮ้ยยะ เฮ้ยยะ ยะ ไปตาย ตัดไปกันเลย